ฮ่าฮ่า ซานต้าเรียกะมาแล้ว มีคนเป็นเด็กดีไหมนะแถวนี้ มีไหมนะ มีไหมเอ่ยหืม พวกลูกหมาเหรอ จริงอะ จริงอะ จริงดิ <laughs> เป็นเด็กดีใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเด็กดีเนี่ยซานต้าเรียกามีของจะมาให้ด้วยนะ <laughs> อยากรู้ว่าสิว่าเป็นอะไร แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย Merry Christmas ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะในวันคริสต์มาสนี้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเนี่ยก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี มีเงินใช้ มีเงินเที่ยว กินอิ่มหนำอ้วนพีไปเลย อืม แล้วก็ซานต้ามีของจะให้ด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหม งั้นเชิญฟังกันได้เลยนะ 走れソリよ風のように月見原をパトルパドル Jingle bell jingle bell jingle all the way ฮ่าฮ่าฮ่ามีข้อความจากซานต้ามาส่งแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า มีซานต้าแวะมา ซานต้ามาหาแล้ว